เป็นควายงามใจเย็นๆบักละ
เมลอนเนี่ย
ควายงาม เบื้ยเบิงขาแข็งเพิ่น
เมลอน
แม่ดอน โอ้ยลูกมาคืองามจ้ะเนาะเนาะโอเคเลยเนาะเป็นพอขอบพอข่ายพอพันได้เลยพี่น้อง เบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องป๊าดเสียเวนี่จกมาแต่ใส่คือได้งามเด้ โอ้ยตะบานเลยโอ้ยคือรอเถอะเนาะเบิ่งหน้ารอพี่น้องอันนี้ควายหล่อพี่น้องเนาะรอค่ะอุ้ยแม่เผือก
แม่
อุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง
มันติดเสื้อแม่น้อยหนึ่ง
นิดนึงบ่เป็นหยังงามพร้อมงามพร้อม
หางมัน ติดแต่หางมัน
พิเศษนิดนึงเลยนิดเดียวนิดเดียวพี่น้องเนาะงาม สมัยนี้บ่มีตี งามเอาวาวากระโหลดเนาะ เปิดไว้ สามสิบห้าอุ้ยควายงามเบิ่งบักพร้าวเพิ่นเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องเนาะ ควายเสียเวนิดเพิ่นพี่น้องป๊าดสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่าเนาะนิดๆเนาะ ร้อยยี่สิบเท่าไหร่ประมาณยี่สิบกว่านี่แหละเนาะ ยี่สิบห้าได้เนาะโอเคสามหมื่นห้าเปิดไว้ให้ต่อรองควายงามบักผู้น้อยซื้อรอๆเลยพี่น้องเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้สวัสดีครับพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเนาะตอนเย็นวัน จันทร์นะพี่น้องตอนเย็นวันจันทร์ จันทร์ที่ยี่สิบหกอ่ะเอ่อยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้องเนาะ เป็นจันทร์สุดท้ายของเดือนเดือนแรกของปีนะพี่น้องเนาะ ควายคือคักพี่น้องตลาดเบิ่งที่ละตลาดควายยามแลง บ่เคยมีปรากฏการณ์จังเสียเสือพี่น้องเนาะ วันนี้ถือว่าคึกคักที่สุดเลยควายพี่น้องเนาะควายมีทุกอย่างเลยพี่น้องควายงามควายเลี้ยงควายเนื้อ มีทุกอย่างการซื้อการขายเวียดจัดเต็มพี่น้องเนาะเวียดยังมาเต็มเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะมาขออนุญาตควายแม่ตัวนี้เพิ่นสะดวกมานอนโอ้ผู้ตัวนี้ตัวผู้พี่น้องเนาะตัวผู้เดี๋ยวควายมีทุกทุก ทุกรุ่นทุกแบบเนาะพี่น้องเนาะทุกรุ่นทุกแบบได้ขายกันแน่กะหลายแล้วพี่น้องเนาะได้ขายกันแน่กะหลายแล้วอ่ะเดี๋ยวสิเปิด <laughs> ว่าแต่เห็นหน้าเห็นตาไปทักทายเสียเบิดเพิ่น เสียเบิด ได้ยินว่าเสียเบิด ผมว่าเป็นไปซ้ายบ่เห็นบ่เห็นตะปีกายนี่เด้เนี่ยบ่เห็นว่าตะปีกายนี่
กำลังเปิดหัวปีใหม่
<laughs> เปิดหัวปีใหม่ได้มาจักสิบ
แต่มาสี่หาตัวครับ
โอ้ขายเบิดแล้วเหลือเหลือคมนี่บ่
เหลือสามตัว
โอ้เหลือสามโตคมนี่เปิดจังไดเสียเบิด
ผมนี่เอาสองหมื่นพันครับ
สองหมื่นพันเป็นแม่ลูกเนาะเป็นแม่ลูกเสียเบิดเพิ่นได้แม่ลูกลูกตัวแม่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะแม่ลูกลูกตัวแม่สองหมื่นหนึ่งพันเป็นควายแม่ลูกลูกตัวเมียแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยพี่น้องเนาะขาดน้ำเลี้ยงมันมาจากทางอึดหยาจังหน่อยขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยใส่ก่อน
หนาจะหน่อย
อึดหยาจังหน่อยเนาะเอาไปเติมเต็มเอาพี่น้องเนาะสองหมื่นหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้ใช้แม่หนึ่ง
ขายแล้วขายแล้วลูกมันลูกมันน่ะเหลือแต่ลูก
โอ้เหลือเหลือเท่าไหร่นั่น
บักฟูนะสองพันห้า
สองพันก็ห้าร้อยบักปูน้อยพี่น้องเนาะ
บ่เพียงดอก
บ่แพงนั่นน้อยๆพี่น้อง
เอาไปเลี้ยงด้วยตัวผู้น้อยเออ
ประมาณเดือนกว่าๆเนาะเกือบสองเดือน
ไปแต่หักไปแต่หัก
ประมาณนั้นเนาะสองพันก็ห้าร้อยซื่อๆพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปกินหญ้าเอาเป็นเป็นลูกเป็นเต่าเพิ่นว่าเนาะเสียเบิดว่าอ่านะลูกแม่ได้พี่น้องสองหมื่นหนึ่งพันนี่คือแม่ลูกแม่แม่บ้านๆเฮาอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
เอาไปเลี้ยงนะครับเด้อ ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
เจ็ดแปดสามเจ็ด
เจ็ดแปดสามเจ็ดเปิดหัวเลยเปิดหัวชิปกับเสียเบิดเลยวันนี้โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมโอเคมันมานเด้อ อ่ะฝากผู้เพิ่นสิจักบาทเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะควายหน่อยหลายควายแม่ยกสูง ขออนุญาตผู้เฮาจักบาทครับ สองหมื่นสามพัน ห้าร้อยนำเด้อพี่น้องสองหมื่นสามพันห้าร้อยเป็นควายสาย เนื้อพี่น้องเนาะสายเนื้อ เป็นควายโครงที่มีโครงสร้างดีเขาเรียกว่าโครงสร้างใหญ่แต่ว่ายังจะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้องเอาไปเติมเต็มเอาสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าพุ่นละผมว่าเป็นผู้น้อยแต่ว่าโตใหญ่พี่น้องเนาะ โอเคน่าจะ อยู่ประมาณ ปีกว่าเนาะลูกเนาะพอถึงสองดอกพอถึงสองปานใดอันนี้คือควายขุนนะพี่น้องเป็นควายสายเนื้อโอ้แต่ว่าต้นโตงามอยู่พี่น้องต้นโตงามอยู่ต้นเตดีอยู่สองหมื่นสามพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องแต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงแน่ถ่ายยังบ่ทันเต็มปานใดล่ะนี่คือควายราคาควายมันนี่เนาะถือว่าราคาโอเคอยู่นะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังมาต่อรอง อ่ะ สะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูกขออนุญาต ศูนย์เก้าแปด หกหนึ่งหก สามหนึ่งสี่ศูนย์เนาะมาจากไสให้ลูก ตาการไม่บ้านใดให้ตาการเฮา
น้ำค่ำครับ
นำค่ำ นำค่ำอย่างคือ อ๋ออ๋อไม่จะเลื่อนอยู่แถวไม่จะเลื่อนมันข้ามทางจากพะหน้าไปนี่โอเคเข้าใจละที่แรกลืมลืมคือพอเป็นควายผู้สองหมื่นสามพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้ออ่ะ มันหมาได้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆอ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งบรรยากาศเวียดกำลังมาต่อลง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
สามตัว
แล้วแต่เขาจะให้
สามตัวแม่ลูกอืม
ให้ให้หมื่นห้าหมื่นสามหมื่นสองก็แล้วแต่เขาจะให้
อืมอืมอืม สามตัวพี่น้องเนาะเวียดกำลังมาต่อรองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แปดสิบห้า
อืม <laughs> เพิ่นต่อตัวเดียวป่ะ
ตัวเดียวครับตัวเดียว
โอ้ตัวเดียว
หมื่นแปดพันห้าจะเอา
โอ้หมื่นแปดพันห้า
บ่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  เอาแปดพันห้า แปดพันห้า แปดพันห้า
ห้าร้อยเท่านั้น
มันเหลือเยอะนั่นมันเหลือเยอะ
น้ำใจ
มันก็เหลือสองตัวมันเหลือเยอะ พ้น
เออ ได้แล้วเดี๋ยวสิถามเพิ่นว่าเท่าไหร่เพิ่นได้แล้วพี่น้องเนาะ มือหันนี่แปดห้า น่าจะเป็นแปด แปดนิดๆแหละพี่น้องน่าจะแปดนิดๆอ่ะเดี๋ยวสิไปถามราคาให้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศการซื้อการขาย
วันนี้ใจบ่ ฮะ เมื่อไหร่ใจ มืออื่นใจ พรุ่งนี้ใจ วันไหนใจ
ตาบอกคิดถึงเลย ต่อยกันบ่
โอ้ย
สิบแปดเท่าไหร่สรุป
ซื้อๆครับ
หัวโอ้เต็มเต็มเลยเออแม่สาวน้อยเท่าไหร่ของเฮาบัดนี้
แปดพันหมื่นแปดพัน ครับ แม่เช้าหน่อยอยากแปดพันหา
โอ้แปดสิบห้า
ครับผม
น้อยลงไปอีกล่ะ
น้อยลงไปอีกอยากสองพันบาท
สองพันซื่อๆ
ครับผม
รวมแล้วสองตัวหมื่นก็ห้าร้อย
ครับผม
โอ้ตัวหนึ่งผูเด้เนาะ
ตัวนึงผูครับตัวน้อยครับผม
ผูน้อยอันนี้แม่น้อยเนาะ อันนี้คือราคาควายเพิ่นถือไหวเหลืออยู่สองตัวเพิ่นขายแม่ไปแล้วพี่น้องเนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกป่ะ
อันศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์หกหกหก
ศูนย์หกหกหก
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อนให้ถือว่าละ <laughs> ถืออยู่ เออขอบคุณหลายๆมันครับผมลังเทือว่าสิบแปดมันเขาเขียนให้บ่บ่ครับพี่ได้ลังเทือ อ่ะอ่ะขออนุญาตลูก แม่ลูกกันบ่นี่ แม่ลูกบ่อุ้ยแม่สดๆอยู่พี่น้องแม่คือจังหน่อยๆคือจังเป็นแม่สาวแต่ว่าได้ลูกแล้วพี่น้องเนาะลูกกับลูกงามพร้อมเด้อพี่น้อง ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้อันนี้แม่แม่เพิ่นบ่น่าเชื่อว่าเป็นแม่เพิ่นยังน้อยๆอยู่พี่น้องเนาะ โอ้ได้ลูกใหญ่แล้วพี่น้องเนาะ ได้ลูกบักใหญ่แล้วแม่ยังน้อยๆอยู่พี่น้องเนาะคำว่าน้อยนี่คือยังหนุ่มๆอยู่ยังสดๆแม่ลูกแรกเนาะลูกเนาะแม่ลูกแรกเปิดไว้จังไดลูก
สองหมื่นเก้า
สองเก้าเพิ่นเปิดไว้อันนี้ลูกเพิ่นนี่พี่น้องนี่ลูกเพิ่นงามๆสองหมื่นเก้าพันอันนี้แม่เพิ่นพี่น้องเนาะแม่บ้านๆแต่ว่ายังหนุ่มอยู่ยังสดอยู่พี่น้องเนาะสองเก้าเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามสองหนึ่ง
แปดสามสองหนึ่ง
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสองเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันเพิ่นได้อ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันมาเด้อ อ่ะมื้อนี้เวียดมาซื้อหลายเด้อพี่น้องเวียดมาซื้อหลายหลาย เวียดมาเยอะนะพี่น้องเนาะ อันนี้ควายแคระพี่น้องโอ้ เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอันนี้เพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นได้ขายไปแล้วผมสิพาเบิ่งทุกสายเลยพี่น้องเนาะพาเบิ่งทุกสายทุกสีทุกอัน ขายไปเท่าใดแม่มันขายไปเท่าใด อ๋อสองหมื่นสองเหลือลูกมัน อ่า ลูกตัวผู้ป่ะครับ ลูกตัวผู้เหลือลูกตัวผู้นั่นลูกเพิ่นพี่น้องเนาะขายแม่เหลือลูกอันนี้สองสองเพิ่นขายไปแล้วจนแม่ ลูกมันเหลือเท่าใดบ้านี้ เหลือหมื่น เหลือหนึ่งหมื่นว่าซั่นเหลือแม่ลูกชายเพิ่นพี่น้องนี่คือลูกชายเพิ่นเหลืออยู่หมื่นหนึ่งเพิ่นว่าเพราะว่าแยกแม่ไปแล้วแยกแม่ไปแล้ว อ่ะอันนี้สองสองอันนี้เหลืออยู่หมื่นหนึ่งเป็นตัวผู้งามๆรอๆพี่น้องถ่ายดีดีพี่น้องเนาะอ่ะเป็นลูกไม่เราไม่ก่อควายตัวนี้ ลูกเพิ่นเก่งเนาะ ถ่ายดีต้นโตดีพี่น้องเนาะเป็นเอาไปเลี้ยงเอาไปตลอดเอามาแล้วบ่
กำลังมาบ่
โอ้ครับผมมื้อนี้ได้มาคำ อ่ะเนาะงามเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้นำถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน ศูนย์แปดสอง แปดห้าแปดห้า
ห้าแปดศูนย์จ้ะ
ห้าแปดศูนย์มาเบิ่งควายหน่อยมือหนึ่งเพิ่นไปแล้วพี่น้องไปทางพุ่นแล้วไปเลยบักใหญ่มือหันไทยท่ามีพี่น้องแล้วชมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เด้อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะ อ่ะ ไม่สวัสดีครับได้จังได้มาเหมือนนี้ได้ควายมาเหมือนนี้เสียหนวดเท่าใดควายมาควายมาแล้ว จักตัว สองสามตัวได้ขายหนึ่งแล้วโอ้ได้ขายไปตัวหนึ่งแล้วมาเบิ่งควายเสียหนวดเฮาพี่น้องเนาะจากอาสามารถเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะ อ่ะจะบาทบอกเพิ่น
สามพัน
อ่ามาเลย
สองหมื่นสาม
สองสาม
ต่อเอาหัวนะ
ต่อเอาต่อเอา อย่าว่าไต่สอง <laughs> แน่ว่าแล้ว <laughs> เห็นว่าแล้วเจ็ดว่าสั่นบาทให้เจ็ดแล้ว <laughs> เออ ตัวหน่อยจักบาทตัวหน่อยเฮา
ห้องสิบห้าร้อย
สิบห้าเนาะหนึ่งหมื่นสิบห้าร้อยพี่น้องตัวนี้ตัวหน่อยเด้อพี่น้องเป็นควาย ควาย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 ผู้น้อยหมื่นสิบห้าร้อยตัวนั้นขายไปเท่าไหร่ตัวนั้น โอ้หมื่นสองต้นโตเพิ่นดีสูสีกันพี่น้องเนาะอันนี้เปิดไว้ให้ต่อรองหมื่นสิบห้าร้อยเป็นบักผู้น้อยเด้อพี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้อ่าของเสียหนวดเพิ่นของหอยหนวดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะตัวนั้นให้เท่าไหร่ บอกว่าเพิ่นให้ ให้
ให้เก้าเก้าอยู่
โอ้สองตัวโอ้สองตัว อืมอืมอืม
แม่ลูกมันเป็นแม่ลูกเด้
โอ้เป็นแม่ลูกโอ้โอ้ มันก็ห่างไกลเถอะ
แต่แม่มันเขาก็ให้เก้าพันอยู่
โอ้เออเออมันไกลโพดเนาะ ไกลโพดเสียหนวดเพิ่นบ่ขายเพราะว่าขายตัวนั้นไปกระแพงแล้ว เอาโอเคเอาขอกำไรโอ้ขอ เบอร์โทรขอเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
สองสี่สาม
สองสี่สาม
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม คันร่วมไปเท่าไหร่อยากได้
ร่วมนี่สิเอาสามหมื่น
สามหมื่นกับ
พัน
พันสามหมื่นกับพันเอาเลย อ่าอย่าอย่ารุดถอเนาะเสียหนวดเนาะอย่ารุดถอเพิ่นว่าเนาะโอเคถ้ารุดนี่คันรุดนี่
ขาด
ขาดว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะโอเคขอบคุณหลายๆเด้อมันมาให้ได้ขายครับผมมาเบิ่งควายงามเป็นจังได ปาด ปาด เสียเว่นี่ได้มาสมาโพดเนี่ยปาดเป็นควายงามใจเย็นๆบักละควายงามเบ้ยเบิ่งขาแข็งเพิ่น
เมลอน
แม่ดอน โอ้ยลูกมาคืองามเลยเนาะเนาะโอเคเลยเนาะเป็นพอขอบพอข่ายพอพันได้เลยพี่น้อง เบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องปาดเสียเว่นี่จกมาแต่ใส่คือได้งามเนี่ย โอ้ยตะบานเลยโอ้ยคือรอเถอะเนาะเบิ่งหน้ารอพี่น้องอันนี้ควายหล่อพี่น้องเนาะรอค่ะอุ้ยแม่เผือก อุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง
มันติดเสือแม่น้อยหนึ่ง
นิดนึงบ่เป็นอย่างงามพร้อมงามพร้อม
ติดแต่หาง
พิเศษนิดนึงเลยนิดเดียวนิดเดียวพี่น้องเนาะงาม สมัยนี้บ่มีตี งามเอาวาวากระโหลดเนาะ เปิดไว้ สามสิบห้าอุ้ยควายงามเบิ้งบักพร้าวเพิ่นเบิ้งแข้งขาเพิ่นพี่น้องเนาะ ควายเสียเวนิดเพิ่นพี่น้องปาดสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่าเนาะนิดๆเนาะ ร้อยยี่สิบเท่าไหร่ประมาณยี่สิบกว่านี่แหละเนาะ ยี่สิบห้าได้เนาะโอเคสามหมื่นห้าเปิดไว้ให้ต่อรองควายงามบักปูน้อยซื้อรอๆเลยพี่น้องเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งควายงามพี่น้องเนาะเสียเวนิดหักแพงแบ่งปันงามของเพิ่นใจเย็นๆลูกควายรอเฮาต้องโชว์พี่น้องโชว์งามๆสุดรอเพิ่นลูกผู้ใดล่ะลืมถาม
ลูกมีเมืองไทยครับ
โอ้เมืองไทย โอ้พี่น้อง สุดยอดเลย งามงามอ่อนซ่อนควายผู้น้อยเพิ่นงามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะสุดยอดสุดยอดผู้น้อยตัวนี้พี่น้องเนาะงามงามงามโอเค ได้มาตัวเดียวสบ
เอามาสองตัวตัวหนึ่งขายแล้วครับ
โอ้ตัวหนึ่งขายแล้วโอ้ตัวนี้ก็สีมานอยู่นี่ควายงามเพิ่นอ่ะ มาเบิ่ง เพิ่นขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมควายงามเพิ่นคู่นี่เปิดจังไดครับ หรือเปิดไปไล่ตัว
ของเสียเว่เป็นตัว คู่นั้นเปิดสามหมื่นห้ากันครับ
โอ้ เอ้าของเสียเว้ยโอ้
คู่หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งกันหาชาลี
สามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้าโอ้อุ้ย
แม่หนึ่ง
สมางามแต่แม่นี่เนาะปา
แม่หนึ่งผู้หนึ่งครับนั่นน่ะ
ด ผู้ก็งาม อุ้ย พี่น้องผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงพี่น้องอย่าเข้าคอเข้าฟาร์มควายงามเพิ่นพี่น้องจากร่องน้ำคุณตะการพืชผลบุราชธานีควายงาม
ไปหวังพระตก
คู่นี่สามสิบห้าเนาะเอ้ยพี่น้อง เบิ่งตะควายตัวแม่นี่พี่น้องท้ายเบิ่งเต็ม
โอ้ยอยากขัด
สุดยอดเลยพี่น้องเนาะงามๆเพิ่นควายงามเพิ่นพี่น้องควายเลี้ยงเพิ่นสายเลี้ยงวันนี้เสียเวนิดเอามาทบทวนเบอร์โทรอีกทีนึง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งพี่น้องโทรมาหักแพงแบ่งปันโทรมาได้ควายงามไปเลี้ยงเขาก็เขาฟาร์มสามตัวตัวนี้พิเศษแน่พอเป็นพอคอกพอไข่พอพันได้สามสิบห้าแต่ว่าคู่นี่สองตัวนี่สามสิบห้าเลยพี่น้องเนาะงามงามเป็นตาเลี้ยงเบิ้งโตจริงแหละเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเนาะคู่หนึ่งแม่หนึ่งได้พี่น้องเด้อการหาชาลีเพิ่นว่าเนาะเอามันมานครับผมโอ้ควายงามเพิ่นได้พี่น้องมันอยู่ควายงามของเฮาเปิดเจ้าบาทพอ
หมดหมื่นห้า
หมื่นห้าตัวนี้สิบห้าพี่น้องเนาะเป็นควายแม่บ่เฮ้อ ควายผู้บักผู้น้อยสิบห้าเพิ่นเปิดไว้อ้าวนี่เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองพี่น้องเนาะสิบห้า อ้าวพอแจนได้อ้าวสวัสดีครับ อันพ่อบุตรีได้กันหาชาลี่มาคือกัน โอ้ตัวตัวหนึ่งเผือกตัวหนึ่งดำเผือกดำ เผือกหนึ่งดำหนึ่งฟูเผือกแม่ดำ ตัวละจังไหนพ่อบุตรี ตัวละสิบสี่โอ้ตัวละสิบสี่พี่น้องเนาะราคาเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองนี่พี่น้องเป็นควายงาม งามเนาะเป็นควายงามใดมื้อนี้พี่น้องเป็นควายงามใดแม่งามใด อ่ะมันมาเด้อพ่อบุตรีเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ หอยฟางได้จังได้อันนี้สายแปลกพี่น้องเนาะ สายแปลก
วันนี้ได้ของบ่ค่อยงามมากปานใด
นั่นงามอยู่แต่ว่ามาเบิ่งแปลกก่อนแปลกตัวนี้จักบาท
ตัวนี้อยากได้เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
สายอ้วน
อันนี้เกิดแต่ตอนไหน <laughs> เกิดแต่โดนแล้วอันนี้เนื้ออุ้ยกำลังมาเนื้อกำลังมาพี่น้องเนาะแคน บัก หูน้อยแต่ว่าอายุ มาแล้วบ่ปาดพอแต่ได้ควายใหญ่มาบ่ต้นนั้นเท่าไหร่
ตัวนั้นแม่สาวตัวนี้
เท่าไหร่
สามพันห้า
อุ้ยหมื่นสามพันห้าร้อยงามเนาะตัวนี้งามเลยนี่ตัวนี้สวยเลยพี่น้องอาจจะ ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกลบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องโดยประมาณงามอยู่ โอ้เอาโอเคเลยตัวนี้เอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดหกหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ครับ
หกแปด หกแปด
หก
หก
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะพี่น้องอันนี้คือหอยฟางจากมหาชนะใจอามันหมานขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเย็นวันนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ